นะครับ หลังจากน้ำเดือดได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราปิดแก๊สเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะยกนะครับ หมูนะครับ นี่นะครับ ยกหมูของเรานะครับ เอ้ย หนักนะครับ หมูอันนี้โลกว่านะครับ เราก็เอามาน็อกในน้ำแข็งน้ำเย็นนะครับ ไม่รู้ทำไปทำไมนะครับ แต่ก็ตามสูตรนะครับ เดี๋ยวจะเป็นหมูกรอบเองนะครับ ติดตามกันต่อนะครับผม จากน็อกน้ำแข็งเสร็จแล้ว เราก็มาจิ้มจิ้มจิ้มนะครับ ด้วยส้อมนะครับ จากนั้นเราก็มาพักไว้สัก 1 ชั่วโมงนะครับ ก่อนจะนำไปทอดกันนะครับ หลังจากพักหมูไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมลงทอดนะครับ เอาเปิดไฟอ่อนๆนะครับ ไฟไม่ต้องแรงนะครับ อันนี้สูตรลับเลยนะครับ ที่ใส่ช้อนลงไปนี่นะครับ เราไม่มีตะแกรงนะครับ นี่นะครับ เริ่มทอดจากฝั่งหนังก่อนนะครับ นะครับ หลังจากที่ทอดสักข้างหนึ่งมาแล้วนะครับ เราก็มาพักอีกสัก 10 นาทีให้หมูเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะทอดให้กรอบเลยนะครับ รอบนี้เราก็ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะครับ จะได้กรอบนานๆนะครับผม ร้อยแล้วนะครับ หมูกรอบของเรานะครับ หลังจากทอดแล้วก็พักไว้นะสักครู่ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ากรอบจริงหรือเปล่านะครับ เสียงกรอบออกมาเลยนะครับ เสียงกรอบเลยนะครับ กรอบสุดแล้วแต่กอล์ฟนะครับ ทำกินเองที่บ้านได้นะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูกันนะครับ หมูกรอบที่เราทำเองนะครับ นะครับ หลังจากนี้ก็เอาไปผัดกะเพราหรือจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับผม